แสดงว่ามานี่มาเพื่ออยากได้สิ่งของเนาะ ได้สิ่งของแล้วก็
โอ้ ยมาเอาเครื่อง
เมือบัดนี้ ไก่ก็ได้เสื้อผ้าหน้าแพรลูกก็ได้
อืม
ผ้าห่มก็มีเนาะประตู
ได้ทองมานำอีกบัดนี้
อืม
ทันได้ได้ใส่
ทองจักบาทกับทองนะ
ประตู
ได้ปะทองนะ
ทองนั้นจักบาทเพิ่นถาม
อันถือมานั้น
ถือเมื่อนะ
แม่น
เอา2 บาท
ทอง2 บาท้
โอ
ได้เป็ดได้ไก่
อืม
ดีแต่ยังบ่ได้งัวเนาะ
อืมเกือบจุงมือมานำเนาะ
<laughs> เกือบได้ประตูว่าสิเอางัวไปมอบให้เนาะช่วงนั้นเนาะ ว่าจะเอางัวไปมอบให้แน่
อันนั้นแล้วข่อยจังเว้านะหมอลามนั้นว่าคันเมียเจ้านั้นถือคำ2
เออ
บาทก็บ่ให้เอาคืนบ่ให้เอานั้นเอาให้มันแหละพัฒนา
อืม
หมอลามอันนั้นเว้านั่น
หมอลำคนบ้านเขาบ่
ฮะ
คนบ้านเพิ่นบ่
คนบ้านเขานะ
อื
สุพอจังเว้าเข้าข้างซั่นแหล้วเนาะ
ม
อืม
อืม
เห็นว่าให้บ่เอาคืนก็ของที่ให้ระวังค่าดองค่าหยังเนาะ
ข่อยก็บ่อยาก บ่ให้เอาคืน เอายังให้บ่เอาคืนนะ ชิ้นผ้าหน้าแพรก็ตามมันยังก็อย่าแปลว่าให้แหละปะเลย
อืม อืม
หมอลามเว้าในนี้ข่อยก็รู้น้ำลามนั่น
โดยโดย อืม เตรียมเครื่องของไว้งานผูกแขนกับแล้วจ้อยเนาะตุ
โอ้ยมันก็แล้วแล้วเนาะ
อืม
มักผักตกมือลิงเลย
เออ
ได้อยู่บ่ประตูอันนั้นน่ะ
ฮะ
ตัวเจ้าเอ็ดอันนั้นน่ะได้อยู่บ่
ยังบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้จังว่าใช่อยู่นี่
อืม
ฝนตกพาห้องยามนี้ ไผสิเฮ็ดอันแนวอยู่แนวกินให้กินแต่ละมื้อนะตุ
เอ้ากับผู้เดียวนี่แหละไผเฮ็ด
เฮ็ดเองบ่ เออ
อันนั้นแหละหมอ มามื้อนี้หมอมาขายอัน ข้าวต้มขนมนั่น
เออหมอเวทอันบ่
เออ
หมออันอึ่งนั่น
โอ้เพิ่นก็มาขายฮอดพี่บ่
หมออึ่งน่ะชื่อมันหมออึ่ง
อ
เอือ
ม
แล้วเอาไปเฮ็ดหยังบ่ตู้
เอา
เจ้าเอาไปเฮ็ดหยังอยู่โลดเป็นหยังอยู่ผู้เดียว
เออ เออ
ข่อยเลยเว้าคืนบัดนี้ป้าแม่เมียเจ้ามาอยู่ในเฮือนข่อยข่อยสิให้เลยเฮือนนี่มาอยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินเอง
<laughs> เออ
อืม
เออ
บ่ได้แหละเพิ่นว่าแน่
แน่
บัดเจ้าบัดบ่ได้บัดข่อยบัดให้ได้
เออ
ห่วยตาก็เชงใส่ติบัดนี้มาโลดข่อยสิมอบให้เจ้านี่
เออแน่
บ่แหละเพิ่นว่าแน่ เจ้าบ่อยากได้บ่นาข่อยก็เขาให้3 ล้านแหละ
อืม
บักละลายเนาะประตู
เออ
มาเฮ็ดเอาได้แม่บ่บ่แหละเพิ่นว่าฮะ
เป็นแต่บอก
บัดโตบัดบ่ได้
เป็นแต่บอกหมู่นี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้
บัดว่า บ่ จักว่าเจ้าบ่เฮ็ดบ่หยังกับเราบ่จักเอาเมียเจ้ามาได้แม่วะ
เออ
มานอนนำข่อยจะคืนมื้อเช้าถามเมียเจ้า
<laughs> อืม
เออ
อืม
เราเฮ็ดจักเทื่อ
เอามาละ
อืม
บัดเจ้าชูให้ข่อยได้บ่
อืม
เออ
เออ
ว่าข่อยบ่เฮ็ดเมียน่ะ
เออ
อืม
เมียเชื่อม้อยบัดนี้
แม่
เออ
เอ้าพี่ช่าง
มือไว้บ่คาดรถผมว่ะ
อ่า
เอาแล้ว
<laughs>
ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะลองเอาเมียเจ้ามาก่อน
เอาแล้วได้บ่ได้ก็ฮู้จักเนาะมื้อเช้ามาแล้วก็ถามเป็นแต่เราเฮ็ดจักเทื่อ
เออเอาเมียเจ้ามาเบิ่งเจ้าจังฮู้เจ้าสงสัยเนาะ
เอ
คืนนี่
เออก็สงสัย
โอ้
อ
น่ะมาเบิ่งดิ
อ่าอ่า
ไผ
อืม
บ่คักแล้วก็มาเบิ่ง
อ่าอ่า
อืม
หากข่อยบ่จัก ผ่านซื่อๆได้เห็นบ่ชาวนางบ้านนั้นน้องกระลองมือนั่นมันต้มไก่มา
อืม
เออ
นั่งอยู่นี่
เออ
อืมอืม
อืม
มาตะบิดมากับเบาหนอมนี่
มันยังสูงติพ่อใหญ่
อืมอืม
เบาหนอมพามา
อืมสูงบ่
เออ
มาแล้วว่าเจ้าเฮ็ดได้อีโล8เถื่อ
เออ
ถามพ่อใหญ่บ่
ห้วย คอยหักบ่อยากกันลงกับชาวนางปานใดนะคอยเบิ่งคนบ่เป็นตาปานใดนะคน50 นะชาวนางนี่
บ่ เออบ่
แต่คอยอยาก คันคอยกอดเมียเนี่ยไป ดึงแก่เขาพูดเขาไปเฮ็ดก็บ่ได้ผิดแล้วมื้อนั้นเขามาถามข่อยในนั้นน่ะ
อืม เนาะสร้างถาม
เออ
เอาแล้ว
ถามจนตายแบบอยากลองอยากรู้แน่น่ะ
เบิ่งข่อยสิเฮ็ดเบิ่งนี่
เนาะ
ลองเบิ่งดู
อืม
คันตาเบาหนอมกับมันชาวนางบ่เชียกออกใส่ข่อยน่ะ
อืม
ไปว่าข่อยข่มขืนเด้อเอ้าเจ้ามาถามข่อย
เออ
ข่อยสิเฮ็ดให้เจ้าเบิ่ง
เออ
ถามถามเป็นถามแบบอันนี้ก็อยากลองอยากรู้เนาะถามสิเนาะ
ขาข่อยได้มื้อนั้นน่ะ ถามซื่อๆเจ้าถามเป็นหยังถามข่อย
เออ
อืม
อย่าว่าข่อยเว้ากับปากบ่
เออ
อืม
เออ
ปสิว่าข่อยข่มขืนอีกแล้วหั่น
ต้องลงตัวจริงบ่พ่อใหญ่ถามแล้วต้องลงตัวจริงแม่นบ่
เออเออ
เออ
เอาแล้ว บัดข่อยว่าเอาบ่เอาข่อยกับเจ้าบ่จะคักเอาพังเบิ่งก่อน พังไปเพียง
อืม คือบ่เอาเพิ่นเฮ็ดเมียโดยสตุ
โอ้ยเอาไปเห็นได้บ่อันชาวนางนั่นคน50นั่น
บ่เพิ่น
เอาได้บ่คน 50
เอาเพิ่นคือว่าต้มไก่เป็นอยู่
ให้เราต้มไก่กินเนาะอันนั้นบ่ได้เด้อ
มาบ่ได้เฮ็ดอยู่ให้กินให้บ่
เออจังได๋
อืม
อืม
แย่กันบ่แดกติพ่อใหญ่
มา พอให้เรามายังมาเปิดดีเจให้ฟังหั้นเราเป็นดีเจ
บ่ได้โทรดิดน้ำเพิ่นบ่สาวนางเดี๋ยวนี้ค่ะ
มัน โทรมันก็บ่ได้นะมันมีอยู่อัน
มีได้แต่เรือหมาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเป็นแนวใดโทรบ่ติด
หลายคนโถอยู่เนาะ ไม่จักได้คนดัง
โทรบ่ติดโทรบ่
คนดังยาก
เนาะ
ติด
ยากน่าจักหน่อยเนาะ
คนดังติดต่อยากเออ
อืม
บ่ให้อันบ่าวนอมพามาบ่ตุ
มันบ่มาใด
มาแกงหน่อไม้ให้กินนี่
อืม
บ่มันบ่มา
เออ
แม่นเจ็บของเฮานั่นดีแล้วบ่ซะ
ฮะ
อืม
คือได้ยินข่าวว่าอันผลิกน้องผลิกแนงคือว่า
ไผ
สาวนางหั้นแหล้ว
ที่นี่ได้
อืม
เจ็บคอแข็งว่าผลิกตกน้องว่าซั่น
จักแล้ว
อืม
จักผลิกไปแย่ไข่มดแดงบ่จักช่วงนั้นน่ะ
อืม
ช่วงไปแย่ไข่มดแดงหั้นเด้
ทางประตูก็เคยเมื่ออันบ้านสาวนางอยู่บ่
โอ้ชัด ชัดยากเด้อันนี้
สิได้อยู่บ่มันเป็นอะไรตูน
ลองมาดูสร้างมั่ง
ให้ช่างมากประกอบให้บ่
สั่งมั่งลองเบิ่งบ่ได้ได
ประกอบให้เพิ่นดูฮะ
เอาลองดูสั่งมั่งครับ
เอามาสิไปช่างมั่งสิประกอบเด้อหน้าตาเด้อ
เอาบาวสิลัดสิลองเบิ่งกันน่ะ
เอาตู้มา
สั่งมั่งจัดไป
นี่นะนี่ยังเช่นนี่เช่นนี่นั่น
นี่สั่งมั่งนะทุกคน
เข้าได้บ่
หันเขาแล้วนี่
เอาไปไป
เช่นนี่แล้วแล้วยังเช่นนี่
เอา
มันจะนี่บ่เข้าเนาะ
เอา
ช่างมั่งสิให้เบิ่ง
สั่งมั่งจัดไป
บ่แม่นเวลาประตูแจ้งงานแล้วสวดรอบสองให้เด้
คอยอยากต่อกับตัวนี้เดี๋ยวนี้นะตัวนี้นั่นมันลงตารางให้นี่ลงเช่นนี่นะ
เออ
ช่วงพูดนันยามันดอกชุบมันดูคอกงัวของอย่างนั้น พอได้ใต้ทางขึ้นนี่ครับอันนี้ละยา
อืม เนาะ
บนมันนอนบนนอนนี่ไอ้น้องมานี่ก็สิให้เขานอนนี่แมลงน่ะ
พอเห็นหุ่งเลยเนาะตุ เออ
จะเลยลงนอนลุ่มบ่
ฮะ
จะเลยลงนอนลุ่มพุ่นบ่
บ่เขาก็สินอนหัน
อืม
ไอ้น้องเจ้าสิมาบ่แมลงหรือนี่แน่
ชุบมานี่แหละนี่มาแต่ปากช่องผู้นี้เด้สองคนน่ะพ่อกับลูกน่ะ
เออ โอ้ โอ
โอ้พ่อ้กับลูกบ่
พ่อกับลูก
เออ คิดว่าเพิ่นเป็นหมู่กัน
นอนเล่นกัน
ได้บ่บ่าวศิลัดได้บ่
ให้เขาลงนอน
เบิ่งทรงคือสิได้อยู่
เฮือนต่ำเพิ่นเขาบ่ลง
เบิ่งซุ่มก็สิได้เพิ่นพี่น้อง
อืม
เขาจะนอนนี่ก็นอนเลยสิได้บืนเขาก็เมื่อ
อืม
ได้ไปเลยกี่แรงซะประตู
เบิ่งทรงคือสิได้อยู่
ฮะ
ได้ไปเลยกี่แรงมานี่
เขาชื่อมาแล้วของกินเงินตู้หั่น
อืม อื
อื
ม
มอืมอืม
เป็นหลักสามบ่
จักแม่นหยังจักลาบจักก้อยจักหยังเห็นเขาเอาให้แล้วลงไป เอาไปใช้อันตู้ไว้
เออเออเออ มีเรียบร้อยเนาะ มีแน่นอนเบิ่งอัน
มีแต่นึ่งข้าวเนาะ
อะ โทรทัศน์ทีวีอันประตูก็มี
ได้บ่ เพิ่งเด้อช่วยมันมัดก็ได้ มัดกันแล้วก็เสียบปั๊บแตกจากโลดแล้ว
<laughs> ประตูย่านเด้เนาะ
อืม
พอดีแล้วมันช็อต
สด สดรอบสองเลยเนาะ
ทดรอบสองอีกแล้วบ่าวศิลัด
บ่แห้งแล้วติ
อืมสั่งมากอีหลีได้อฮะ
บ่มันอันนั้นมันค่ำแล้วมันอันนั้นมื้อนี้สิไปชื่อเอาดอกอันปักเสียบนี่
เรียนใหม่นะ
อืม
สิปักชื่อเอาอยู่บ้านเวียดนี่บ่ยากดอก
เขาอันบ่จืดไปมาอีบ่ซะมื้อนี้นะ
มาเมื่อแหละ
เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
โอ
อืมมาวานนี่เพิ่นปัก้เสบแต่เนาะ
บ่เชื่อแล้วอยู่ในนี่นั่นวานนี่นั่นคอยว่ามอดแม้อันนี้เจ้านั่นบ่มันบ่ได้เข้าดอกว่าโยมันใช้รถ
อืม
จะบ่ได้เรือตายไปวานนี่บ่เข้าเนาะว่าเป็นหยังบ่หัวมาใช้หันคอยว่ามันเฮ็ดหัวนั่น มันช็อตมาบตั้มรังอีหลีใดคอยจนหูคอยยังบ่ทัน
เออ
เอ
ได้
เศร้า
อ
แจ้งเท่าปานนี้เนี่ยเสียงอึ้งอยู่อ๋อเท่ว่าจะมาเอาคักแท้บาดนี้
จังว่า ถ้าบ่ย้านอยู่เนาะ
เออ ป้าเนาะประตูอันตรายดินี่เนาะ
โยเนาะ
อืม
ตอนแห้งๆก็บ่ประตูดังแตะต่ำนะ
ผมหันแหละพอมันแตกแห้งๆนั่นแหละ
อืม
อืม
จนหุ่งบ่เทือนนี่
บ
เอ่อ
อันไผอันขี่มันไผมันอันแบบหันเขาจอดอัน นั้นนะจอดไผนั่นแตกจากๆอยู่ในเฮือนนี่ไดวานนี่ได
บาเก็ต จะบาเก็ตเนาะมันบ่ เออ
อื
อืม
ป๊าดที่ข่อยย่างไปฮอดนั่นเลียบหัวข่อยนี่
มอืม
มันถือหัวข่อยนี่คิ้วก้มโลด
เออ
อื
ป้า
มันตกอยู่นำบ่นี่แตกจากที่จากที่นะบ่เว้า
ม อืม
แบบเขาจอดอันไผนั่นแหละ
อืม
โอ
เออ้เออเออเออ
ป๊าดที่ข่อยจะว่าจะชาติข่อยเชียหายวานนี่
โดย
นับแต่
แห้ง
เนาะ
ทางเหือนทางศาลเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อันนี้เด้ โทรศัพท์ข่อยนี่ข่อยมอดเมนเบิดแล้ว
เออ
วานนี่น่ะ
เจอแต่พวก YouTube บ่ม่อนบ่
เพิ่นบ่มอดอันเพิ่นลงมาลง
แต่บ่ย้านอยู่เนาะ
เออ
บ่เป็นหยังนะเพิ่นว่ามันบ่ได้ออกอากาศ
เออ
แต่บ่ย้านในพวก
เออ
YouTube นี่
บัดมันใส่รถยาว
อันฮู้ไว้รถติ
ข่มหัวที่มันอาจมันแตกแล้วเอามือข่มหัวข่อยว่า
เออ
บ่ปากดอก อย่าเฮ็ดว่ะ
เออ
เดี๋ยวแม่ที่ของพวกนี้ บ่ย้านตาย
ก็ผางัวได้เมื่อวานนี่ก็อยู่สโนว์
นาน
ผางัวตาย3ตัว
อืม
ตายย้อนอันนี้บ่
แม่นฟ้าผ่าเลยล่ะ
ตอนเหลือว่าอันมันดังต่ำนี่เด้อตอน2 โมงหั่นบ่
อืมแต่มันตกมาละ
ฝนตก คือเราไม่ได้ยินเนาะเราไปสวรรค์บ่สวรรค์ฝนไม่ตกได้เมื่อวาน
มาตกได้สโนว์ว่า
บ่อน เขาตึกจะดุ้งนะทางนั้นน่ะเห็นอยู่เนาะ
เมียบ่าวอัน
ตัวนี้บ่เผาบ่ใช่บ่ตัวนี้
เมียบ่าวยาวพอดีอารมณ์แต่ขึ้นบ่าวยาวซิบ่าวยาว
บ่ใช่ตัวนี้จำมันก็บ่ได้แล้วนี่
เออ
ลูกบ้าน
ของสิเอาตัวนี้เข้าตัวนี้นี่หลอดตัวนี้ พอจังว่าพาวเฮ็ดแต่กลางเว้นนี่
อืม
มีแต่แนวซากเลยเนาะแบตนี่ก็
ค่ำจักหน่อยแล้วมันบ่เห็นหุง คันบ่ได้อันนี้ก็สิได้เอาหลอดตัวนี้แล้วเข้ามาพี่
อืม
หางยังใต้ได้เบิดทุกดอกอยู่บ่ซะยกเว้นแต่ตัวนี้บ่
บ่แล้วบ่ได้ตัวนั้นก็บ่ได้หั่นเจ้ามันขาดใช้ไฟขาดหรือว่า
มันสั่น ใช่แนวตัดเจ้ามีบ่กับไฟ
ตัวดอกไฟขาดจัง
มันสั่นพวกประตู
ไฟช็อต
โอ้ชั้นละอันยาวหลายปัจจัยมันมัดกันบัดนี้เอาพอดีงามมาแล้วพอดีจุกันนั่นแหละ
เฮือนตู้ก้อนทุกคนเพิ่นกำลังแปลงอยู่บ่าวศิลัดกำลังแปลงให้
อืม
ก็สิได้อยู่บ่แหละ
ได้
คันบ่ได้แล้ว
<laughs> ช่างมั่งก็ได้เหรอ
เสือช่างมากโดดเลย
ช่างมั่งว่าจัดไป
บ่ได้แล้วข้อยสิเฮ็ดเองข้อย พยายามอยู่นี่แหละเพื่อเชิมช้ำมันแล้ว
มากโลด
ป้าโตพยายามประตู ตอนนี้ก็เยอะฮอด4 โมง
โยมันค่ำเลยเนาะ คืนนี้พอได้ไฟฉายนี่ได้อนี่
อ
อืม
ไฟฉายนี่เยื่อง
ืม
เอาหอยชายหาดคือนี่
อืมอืม
เยื่องลงนี่
อยู่ผู้เดียวซ้ำเนาะพ่อตู้
ผู้เดียว
ต้องได้อันต้องได้กระบองแหละพ่อใหญ่เอ้ยหรือว่าตะเกียง
อืม
บ่ละบ่อันนั้นดอกตะเกียงกระบองน่ะยอมันดอกนะ
จนดำขมุมเนาะพ่อใหญ่โอ้ ตัวนั้นก็
ทำไมมันขาดหมดแล้วบ่
อันตรายเด้อเอกภัยเนาะ
อืม
ส่องแซงเฮามา บางทีเฮาปิด ยนต์อยู่แต่เฮาถ่ายคลิปแต่มันก็เริ่มแซงคือเก่าเนาะ
อืม
ทางที่ดีคือปิดเครื่องทางที่ดี
แม่น
เดี๋ยวอันนั้นมันเด้อมันบ่ได้บอกเด้อเออสิลงแล้วเด้อนะ เนาะมันบ่ได้บอกได้
อืม
โดย
มันเปียงเอาได้
จะบอกเจ้า
มันบอกใครอยู่เนาะพอถึงครบทันเนาะ
มาปึ้งมาปึ้งอยู่ตัวยังมอดแม่นอันนั้นเจ้าโอ้ยมันบ่ได้เข้านะตู้เอ้ย บ่เข้าระยะดอก มันบ่ได้ไปทางอากาศ
เออ
ถามว่า
เดากันได้
เพิ่นว่าอันแหล้ว
อืมอืม
บัดมันมาบชงเพิ่นที่ตึ้มลงพี่ มูบลงในหั่น
อ่า
พอมูบวัดว่า เฮ้ยขึ้นมาแน่เท่า
อุ้ยอยากเห็นเลยเนาะ
เอาแหละ
อยู่ในตอนหมู่ประเทศสนประตู
คนที่ว่าบ่เป็นหยังหั้นนะคนที่บ่ย้านหั้นน่ะ
เออ
แต่มันลงให้แล้วเป็นได้บัดนี้
มื้อนี้ค่อยมาให้ต่อช่อยบ่จักแนวเฮ็ดเพิ่นว่าเมื่อเลย ต่อช่อยแม่ว่ะ ขาดเลย
กบแต่บ่โทษดิ
ปบเมื่อเลยติตุ
เมื่อแล้ว
มาก็พี่เดียวพ่อใหญ่มาคนเดียวบ่
มาผู้เดียว
อืม
มันหนอมก็บ่ได้มา
เออ อืม
ขายอดเข้าที่
เพิ่นหยอดเขาบ่ เออจังพ่อจังบ่เห็นเพิ่นมาเนาะ
ขายอดเข้า
ให้เพิ่นได้หาผู้สาวให้ประตูเอ้ย
อืม
สาวบ้านเพิ่นหลายเด้อค่ะ
เข้าไปนาได้
บ้านใด
เพิ่นนี่ใช่เพิ่นก็ได้จะบ่
บ้านบ่าวนอม
มาน้อมได้จะบ่มาน้อม
บ่เนาะ
คือยังโสดอยู่บ่น้อมก็ได้
ตัวสิหาให้ตู้ก็ดิ
ประตูหาเฮาเจ้าจะหาเฮาไอ้น้อมก็ได้เนาะ
จักไผสิหาไผดอก คนนั้นน่ะ
อยู่นาคนเดียวอยู่ที่ประตู
อืม
เอาแหละจะประดานมาแต่ขอภัยนี่ ยังบ่ได้เปิดเนาะ
เอ้า
คือว่าไผอยู่ทางเขาเข้ามาคือมาแล้วแม่นบ่ซะ
มันได้เปิด
ทางบ้านเฮาก็รับแล้วประตูเอ้ยหากะมาบางหนึ่งนี่
แถวสนามใสนะก็ดับได้
ดับบ่
ดับคือกัน
ดับเบิดชัดเนาะ
อืม
หากระหมาบางทีนี่ก็ดับหมอดดับหมอดอยู่
บ่
เขาแปลงไฟไปยังเนาะยันมีมาขาดไปยัง
พ้นปีนี้แห้งแต่โหปีเนาะว่าบ่
อืม ข่าวพาฟ้ากะลาได้ปี
ช่วงเขาอยู่นี่ก็มองตลาดแรงเนาะมันลงสองเทื่อ จากสถานี
อืม
ใส่มาบ่เลยมันลง
หาเบอร์ผู้สาวบ่ตุ
บ่โทรถามเขาอัน ไผผ้านี่มันมาแล้วปัจจุบันเขานะ
อืม
เออ
อ้าวเลยจะว่ามันเตะ
คันมันมาบ้านนี่แหละมันมาแล้ว เช้านี่โทรบ่ได้มีเขาบ่มีไผ
อืม
ย่านว่า เป็นไดมาแล้วไผน่ะ มาแล้ว เถียงเตียงยังบ่เห็นมาได้ เป็นหยังเขาจะบ่ปล่อยไผมาพี่ เนาะ
มันสั่น ถึงกันยัง
แม่นสายไฟขาดที่ตู่บ่
หึ
สายไฟบ่ได้ขาดบ่วะ
บ่ได้ขาดดอก
ที่ว่ามันสอดวานนี่อันนั้น
อืม
ให้ผู้นี้อันเฮ็ดแล้วแล้วสิเปิดลองเบิ่งนี่
อืม
แต่ว่าไผตัวนี้มันบ่ได้เข้าพี่ดอก เบิ่ง เปิดเบิ่งไผนี่มันมาแล้วบ่
อืมลองดู
อ่ะตัวนี้ไม่เสียบบ่จ้ะ
บ่ได้เข้ามานี่มันออกนอกพุ่น
เออมันเอานอกเลย
เออ
แม่ได้ประตู ลูกยังน้อยอยู่เลยนะ
อ๋อ ไปคนละอย่างไปคนละทาง
อ่า
ฮะยังหั่นโอมาแล้ว
ยังบ่มาแล้วบ่
แล้วพี่มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วโอ้ครับครับ
เออมาแล้วตู่
ซากไว้นะแม่จิเรามันดับอีนะพ่อใหญ่
หืม
อ้าวซากไว้นะแม่อันโทรศัพท์โทรซอยจ้ะนะ
ได้ ฝากกันแล้ว
เออเออซักไว้ซัก
ป้าโทรศัพท์คือหลายเครื่องได้ตู้ของไผน่ะ
ห้องเฮาเองนี่แหละ
ป้าเตอ ผู้เดียวสองสามเครื่องอันนี้
เทียบฝากไฟนี่ไว้นี่มัน ยันไฟดับนี่พอได้เนื้องมันนี่แหละคืนนี่ก็เนื้องมันนี่แหละ
อืม
แล้วย้อนมาแล้วเนาะ เทียบได้บ่นั่นน่ะ
ข่อยแต่มาเงิดอันคือเมียข่อยน่ะเนาะ
อืมเป็นอะไรตู้เงืดดิ
ว่าพื้นน้ำ ในบ้านตัวเองมาบ้านมันน่ะในเฮือนมันน่ะ
น้ำกินนะบ่
เออ
น้ำช่างคือวันนี้
เป็นน้ำกินบ่
ปัด น้ำช่างอยู่ใกล้ๆนี่ ปัด บ่อนถ่ายน่ะเบิดบ้านน่ะมาถ่ายอยู่ถึงนั่นหนองถึงอันนั้นน่ะ
เออเทิงน้ำสางหันบ่
บัดมาหาเฮาแหละ น้ำพ้นนี่ก็บ่กินน้ำช่างก็บ่กินกินน้ำชื่อพุ่น
เอ
อืม
แพ็คหนึ่ง 20,000แล้วเฮาไปชื่อมาให้เฮากินน้ำพ้นเฮาน่ะ
อ อืม
ยามัน
<laughs> เพลงเมียเนาะ
เมียน่ะกินน้ำมันอันนั้น
ตู้
เว้าชื่อเนี่ยบ่แม่นเว้าควันเมียใด
บ่ บ่ประตู
อ่ะอ่ะ
เออ
เจ้าจะลงทุนกินน้ำพ้น
เฮาจักจำได้แล้วเฮาลงทุนกับเมียน่ะ
อ่า
ກໍຄິດເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ
เฮ็ดซำเฮ็ดนำเมียฉันมันน่ะเด้เนาะเนาะ
เฮ็ดนำเมียนั่นจักซำใดล่ะ ก็ยังบ่พอใจยังอยู่นำเฮาเลยโยมันก็
เออเออเออ
มีบ่แนวอันสกอตเขียนนะตู้
หืม
มีสกอตเขียนบ่
บ่มีแหล้วมีแต่อันนี้เฉพาะอันนี้
หนังยางเนี่ยตุ
เขียนได้บ่
ต้องเขียนได้เนี่ย มันขาใช้ไพ่นะฮันเขาบ่เจ็บ
อันนี้ กดอันนี้ได้บ่
โอ้นี่บ่
มันบ่ได้มีตัวนั้นน่ะจักมันอยู่มีอยู่หากจักมันอยู่ในไส
ลงมองเมียนบ่
อืม
ลงบนไว้เลยนี่
เครื่องของลายโพดเนาะตุน่ะ
อย่ามัน เฮ็ดอันนั้นเมียนซะก่อนพอได้มื้ออื่นแล้วเฮาสิไปชื่อ
หาบ่พอดอก
อืม
เขียนได้ใช้มันอันนี้นะ
อาจจะเขียนงับในเมียนเนี่ย
อืมได้ได้เอาเอาได้
เออมาเขียนงับสิดอก
งับได้พ่อใหญ่เออนั่นต้องเขียนลำอีก
คักแล้วบ่เลย
แล้ว
ตามเบิ่งคักแล้วแม่นบ่
หักแล้ว
เออคักแล้วคักแล้ว
สิบ่มัดสิบ่หยังแม่นบ่
เออมามัดได้หาวางวางได้บ่สิลัดก็ได้
เอาเบิ่งแล้ว มันห่างกันแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออมันห่างเลยใครอยู่ดอก
เออมันบ่จุก็คือบ่มัดรถ
อ่าอ่า
ยันว่าเชียบปั๊บแตกจากแล้วกุ้ย
อ่าโอเคโอเค เวรกรรมนี่เนาะ
อยากบ่อยากเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่ให้ใหม่มื้ออื่นนะ
ทาง ทางเฮานี่ลงทางนี้นะทางโบเอ็ม
บ่ คันเจ้าเห็นแล้วแล้วเชียบลงเบิ่งให้เจ้าเชียบลงเบิ่ง
<laughs> บ่สิลัดรับผิดชอบเชียบก่อน
สั่งว่าเนาะบาดนี้
เออเออ
ดีเด้อไอ้ฉลม
เออบ่ยังไกลอยู่ไอ้กับไปดอก
อ้าวมันคือนี่ได้ใช่ปะ
เออเจ็บจัง
พอตู้จะไปทางนั้นเหมือนบาซิลัดเซฟแหละผู้ใดจะเล่นไปทางโค้งเลยเนาะ
ฮอนเด้
เอาในลงนี่เหรอเกมไว้เลยนี่
อืม
ได้อันตัวสกอตดำมันเสอะ
นะ แต่ก่อนดำนะแค่ไหนเบิ่งสังเกตเบิ่งข้างในก่อน ถ้าเบิ่งมัน
เอามีมั่นใจ
บดมันห่างกันแล้ว
เอาคักได้ให้มันมั่นใจได้
เออมันใจมันใจได้
มาเชียบก็ให้เจ้าเชียบเด้บัดนี้
บ่ย่านบ่ย่านนะ
เฮ็ดผิดกับเจ้าผิด เจ็บเจ้าเจ็บ
เด้ประตู
ลูกเจ้ากันยังน้อยติ
บ่เป็นหยังดอกนะตุ
เป็นหยังดอกคันมันบ่มัดกันแล้วบ่เป็นหยังดอกเลือกไผนี่นะ
อืม อืม
แต่มันอยู่ห่างแล้วแล้วจ้อยรถเนาะ
จะกดอันนั้นมันบ่ได้ชื่อมานะเดี๋ยวเคยเมานี่ก็มีอยู่เขาขายนะ
อืม
มื้อนี้ไปชื่อเอา
เอาไปต่อ
อยู่เทิงนี่ฮ้อนเนาะตุเนาะ
โยเว้าเนาะ
มันมีพัดลม
เด้พัดลมนะเชฟนะแม่เปิดนะแม่ไผมาเลย
เปิดได้บ่
นี่ นี่ทางหูเจ้านะ
เปิดแล้วบ่
เด้ ซ้ายตัวนี้มันไปทางเรือสาประตู
ผู้ประตูเปิดทางไหน
ฮะ
ตัวนี้นะซ้ายไปทางเรือสา
พี่
เออซ้ายตัวนั้นบ่นั่นนะ
เออ
มันหักจักมันขาดนะใช้อันนี้ก็ดีเชียบบ่ไปนี่
อ้าว
บ่
มีแต่แนวคาดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตัวเดียวขาดแล้วโอ้ย
มีบ่อนขาดแล้ว
เออ
แต่อุกใจเนาะพ่อใหญ่เนาะเหินกาพายุเอาไปเนาะ บัดมานี่กันยังดอกไผ่แตะอีอยู่
โอ
ไฟหักมาทุกคนบ้านเปิด
้ย
มีแห้งเด้เนาะ
ยาว
ไปฮะก็มา
ให้ตอนแม่ตัวนี้ลูกเฮ้ยทำมันนะ หอยบ่ต่อเช็ดดินี่
ต่อใช้ตัวนั้นต่อใช้ของตักตัวนี้ได้บ่
ต่อพี่อีก
ต่อนี่เอาตัวนี้บิดตัวนั้นออกแล้วมาต่อ
เออ
อ๋อเอาจัดการ
คือหลายคนต่อแท้เนาะ
บายศิลัด
บ่เอาหน่อยเด้อบ่อันหน่อยเด้ เลย
มาอีกแล้ว
ไป
ยูทูบเบอร์อยู่ตาราง
เออคือบ่ได้ยินเสียงรถเพิ่นมาบ่
มันต้องเอาดอกไผ่ลงมาแล้วบ่เนี่ย เสียง หมุนเบิดอันตะบิดบ่หมุน
เอาตัวตัวนั้น
ลงบ่
จ้า
แล้วเลยลองเซฟเด้อ
ประตู
เชียเบิ้งบายศิลัดเอ้ย รับผิดชอบได้
เขาเทียบได้ เขาเทียบได้
อ๋อหอนอันนี้เมืองก่อนไฟมาวะ
เพิ่นผู้อยู่ในตารางอันนี้
เออแม่
เลย
ยังบ่มีไผหาเมียให้ประตูได้เนาะประตู
อืม
หาไวๆได้อตู้เอ้ยจังสิได้ดำนาเลย
หาได้อยู่แต่กะมันบ่ยืนบ่ยาวเนาะตุ
อันใด
หาไวๆได้ปะ
โอ้ย
ยังมาได้ยังไม่ยากนะทำโจรได้อยู่
ก็จะได้ไว้นั่นแหละมันจักสิไว้สิช้าซำใดเนาะ
อืม ประตูสิเอาอายุเท่าไรบัดนี้นะประตู
เอาเนี่ย ลูก
ฮะ เข้าใจ ค่อยบอกเขาเนี่ยเอา
ไป
วาง
ก่อนจักลุ่มนิดนึงก่อนเด้อ
45 ลงมานะ
โดย
เออ
เอาวาง 45ก็ยังสิเอาอยู่นะ
อืม
45
เด็กน้อยเนี่ยเอาใจเขาโพดเนาะ
มันโอ้ยมันบ่แม่นนั่นดอกมันโพดซะจังว่า
อืม
หมู่มันบ่อยากอยู่นำเฮาแล้วเอา ก็คือตู้โฮมนี่เนาะ50ปลาย
อืม
เราก็ยังบ่อยู่
แล้วอยู่ได้จักเดือนตู้โฮมอ่ะตู้
6 เดือน
โอ
เดือน 11 ฮอดเดือน6ก็ไล่เบิ่งหั่นแหละ
้ครึ่งปี อืม โอ้อ๋อเพิ่นอยู่รุ่นอันกว่าอันผู้อายุน้อยอยู่เนาะตุ
แต่ยังโดดแน่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืมตั้ง6 เดือนผู้
เฮจะเด้อบัตรจ้ะนะ
มีกาแฟบ่ตุ มีบ่กาแฟ
กับไฟได้บัตรหนึ่งประตูเอ้ย
อันใดอยากจูดบ่
ได้กับไฟ
อยากจูดแล้ว